สวัสดีครับ ตอนค่ำๆ พี่น้อง พู้นมืดอยู่ข้างล่างพู้นพี่น้อง สิตกบ่พู้น พู้นมืดอยู่ ต้องย่างไปเบิ่งไกลๆ จักหน่อย พู้นครับผม ฝั่งตะวันตกเนาะครับผม พู้นมืดอยู่ โอ้ย ขอให้ตกมาแหน่เถาะเนาะครับผมพี่น้อง พอได้น้ำใส่ข้าวเนาะครับ ลุงทองก็รอ รอแต่ซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ หังบ่มาจักเทื่อ มื้อนี้ก็รออีกคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> รอลุ้นอีก เอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่สองสามมื้อมานี่ ฮ้อนสุดๆ เลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ซอยกันลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ หาจั่งใดสันตกมาอีก เดี๋ยวลุงทองก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ ว่าตกแฮงส่ำใดนะครับผมพี่น้อง นี่ พู้น มีหลอดไฟนำนะครับ เพิ่นแจ้งจางปางอยู่เพิ่นนะครับผม นี่ช่วงนี้ก็ประมาณ 6 โมงแล้วเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นก็มืดขึ้นมาแล้วนะครับผม อ่ะ ก็รอเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอสวัสดีครับผม